Road Runner สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบและห้องรองเท้าของเขา วันนี้เราจะมาเปิดกล่องอะไรกันอีก รู้สึกว่าปีนี้ช่างเป็นปีที่หนักหน่วงเหลือเกิน คัตเตอร์ อ่ะ วันนี้ให้คัตเตอร์อันนี้ออกโรงบ้าง ก็เป็นอะไรที่สะดวกนะ แต่แบบเสียงเวลา อ่ะ เนี่ย มันจะไม่สะดวกเวลาประมาณนี้ นิดนึง ดูซิเป็นกล่องอะไร เฮ้ย มันก็ตัดได้นะ ตึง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 ฮึบหนึ่งสอง มา มาแบบเงียบ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะกล่องสีฟ้านกบิน Time to fly fly human fly นะ คือหลังกล่องเขายังเขียนว่า time to fly อยู่เลย โฮก้า รุ่นอะไร อืม โอเค สิบเอ็ด ยู เอส สิบจุดห้า ยู เค สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์สาม ยี่สิบเก้า Japan อ่ะ เรามาดูกัน ดูซิใครจะทายถูกบ้าง แตรม Mark X Hoka เนี่ย รองเท้าหน้าตาคล้ายกันมากนะ Mark X Rocket Cielo อันนี้อะไร ขออนุญาตแป๊บหนึ่งผมจำ insole ไม่ได้ ดึงก่อน ใส่สับกันบางทีมันไม่เข้ากับทรงรองเท้านะ เพราะว่า insole เอ้ย insert เนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่ามันเข้ากับทรงรองเท้า ใส่ไปแล้วรองเท้ามันจะปูด ไม่เต็ม เดี๋ยวขออนุญาตไปชั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียว สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบ กับ สองร้อยยี่สิบสอง อันเดิมสองสองเจ็ดมั้งเรียกไง อ๋อ อันเดิมสองสามหก สองสามหก แอดแอดเลขที่ออก สองสามหกสองสองสอง หายไปสิบสี่กรัม สวัสดีครับ นี่คือ Hoka Cielo เอ็กซ์ วัน สามจุดศูนย์ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมไม่เขียนแค่ว่า Cielo เอ็กซ์ ทู Cielo เอ็กซ์ ทรี นะ มันจะง่ายกว่าไหม Cielo เอ็กซ์ วัน คืออะไร คือรองเท้าตัวท็อปของ Hoka นะครับ นี่คือ Cielo เอ็กซ์ วัน สอง นะ และ Cielo เอ็กซ์ วัน Cielo เอ็กซ์ วัน เป็นรองเท้าที่วิ่ง long run ดีมาก กลิ้ง นุ่มนวลไหล กลิ้งอ่ะ มันออกกลิ้ง คว้านนอก คว้านใน สำหรับรุ่นสอง รุ่นสาม ปึ้ง ไม่คว้านอะไรเลย ความโค้งเป็นเอกลักษณ์เด่นของ Cielo โดยเฉพาะ Cielo หนึ่ง เรามาเทียบกัน โปรไฟล์เท่ากันเป๊ะเลย อืม พื้นโปรไฟล์เท่ากันเลยนะ ความโค้งเป๊ะจริงๆ ลองดูนะครับ แล้วถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ สอง ละ เอ็กซ์ หนึ่ง สองจุดศูนย์ ละ ก็เท่าอ่ะ แปลกไหม มันดูเท่ากันหมดเลย อืม โปรไฟล์เท่ากัน แบบเหมือนพื้นอันเดิมเลยอ่ะ ก็ให้ข้อสรุปว่ามันน่าจะเป็นรองเท้าที่กลิ้ง เออ แปลกนะ แปลกแปลกแปลก เป็นรองเท้าที่กลิ้งทุกคู่ แล้วคู่นี้ล่ะ คู่นี้แบนกว่าเพื่อน บริเวณนี้ไม่ปูด รองเท้าที่ปูดกลางมากที่สุดคือ X X อ่ะประมาณว่า สองจุดศูนย์ กับ หนึ่ง นะ มันค่อนข้างจะปูดอยู่ตรงกลาง อันนี้ปูดกลางน้อยลง คือมีพื้นที่ตรงกลางเรียบมากขึ้น เอาเป็นว่าวางแล้วมันไม่กระโดกกระเดกเหมือนอีกสองรุ่นนะ อีกสองรุ่นมันจะกระโดกกระเดกกว่า อ่ะ เราทำให้ดูนิดหนึ่งสาม เป็นรองเท้าทรง rocker ทั้งหมด มันจะ rocker กว่า Rocket X นั่นเอง Rocket X จะเป็นรองเท้าแนวไหล มั่นคงสบาย น้ำหนักเบาลงแล้ว โฟมล่ะ โฟม ผมว่าโฟมมันยังเป็นโฟมเดิมอยู่นะ โฟมลักษณะเดิม ด้านๆ ไม่มันเงา แต่นุ่มที่สุด อืม นุ่ม ซีซีด้านหลังหายไปนะ ซีซีของ Mark X และ Zero X หายไป กลายเป็นอะไรเนี่ย เอ่อ อ่ะ เรามาวัดชอและ และความสูงกันนะครับนิ่มนะ เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียว กดยากอะ่ะ เพราะว่าตรงกลางมันแหว่ง สามหก สามห้า ฮะ สามห้า สามห้า วัดชอได้สามห้า คู่เดิมรู้สึกจะแน่นกว่าคู่เดิมน่าจะประมาณสามแปดสี่สิบ รุ่นเดิม สามเก้า นะรุ่นสอง สามเก้า รุ่นหนึ่ง สามห้า แต่ผมว่าบีบแล้วมันนุ่มกว่า เราดูกันเลยดีกว่า อ่ะ บีบให้ดู มาเงียบมากสำหรับ Cielo เอ็กซ์ วัน สามจุดศูนย์ เมืองนอกรูปก็หลุดกันมาแล้วพักหนึ่ง อันนี้เราก็ถามกันอยู่พัก ปีก เรามาดูปีกกันก่อน ประมาณนี้ ผมรู้ละทำไมมันมืดจัง เราลืมเปิดไฟนั่นเอง นะปีก อาจจะมึนๆหน่อยนะ ตอนนี้ดึกละ ที่ลงมาอัดคลิปนะ ประมาณนี้นะมีปีกโดยรอบ กลางเท้าคอด เหมือน Cielo เอ็กซ์ วัน สอง เหมือน สองจุดศูนย์ อ่ะ สีตรงนี้เงาแวบเลย เงามาก วุ้งวิ่ง ผ้า เปลี่ยนจากเดิมนะ รุ่นแรกเป็นผ้า ที่ค่อนข้างอมน้ำเล็กน้อยคนจะบ่นบอกว่าร้อนและแฉะ อันนี้เปลี่ยนใหม่แต่เป็นแบบไม่มีรูอันนี้แบบเห็นรูโดยกายภาพชัดเจนนะ ถ้าถามจริงๆผมชอบนะของ สองจุดศูนย์ เนี่ย พอเป็นสามมันเป็นลักษณะนี้ ผมว่ามันหนักกว่าอ้าวแต่กลายเป็นเบากว่า ล็อกเท้าแบบ ปกติ เว้า ตะตุ่มต่ำบริเวณนี้ทำงอให้ใส่ง่ายขึ้นอีกถ้าเทียบกับ สองจุดศูนย์ เห็นไหม สูงขึ้นด้วย นะ นิ่ม ฮิวครับบอบบางมาก อันนี้ยังแข็งกว่า เชือกสมัยนิยม สักที นะเชือกแบบมีตะเข็บ นี่ก็สองสีมีบางคนชอบแซวว่ารองเท้าไทยทำสองสีแล้วตลกอ่ะอันนี้รองเท้าฝรั่งทำแล้วเป็นไง ลิ้นบางไม่กระเซ็ดนะบางมากๆแล้วก็เจาะรูพรุนๆมาเลยไม่มีซับฟองน้ำใดๆทั้งสิ้น รอบข้อเท้า heel collar ฟองน้ำนุ่มนะครับ insert แปะกาวมานิดเดียวหนา ห้ามิลลิเมตร ถึงไหม สี่มิลลิเมตรครึ่งเกือบเกือบครึ่ง ยกขอบ ผมบอกว่าการวัด insole เป็นอะไรที่ ช่วยอะไรไม่ได้ เห็นไหมว่า insole มันงอ ขึ้น ความยาวจริงพอคุณวัดแบบนี้มันก็จะดูยาว แต่จริงๆอยู่ในรองเท้ามันสั้นยิ่งด้านหลัง คุณกดแบแบบนี้แบนเพื่อวัด แล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไรมันได้ความยาวจริงไหมไม่ความยาวจริงคือแค่ บริเวณตรงนี้นะไม่ใช่สุดตรงนี้ด้วยแค่ตรงนี้ ถึงตรงนี้ นั่นแหละ ไม่ควรนะ insole ที่จะวัดได้คือ insole แบนๆ ที่มันไม่ขึ้นรูปอะไรเลยนะครับ คู่นี้ถ้าจะวัดอะวัดจริงๆนะผมก็ไม่รู้จะวัดทำไม ไม่เข้าใจ มันใช้ไม่ได้นะฮะมันไม่ใช่รองเท้าฟุตบอลซึ่ง insole มันแบน อ้าวผมเอาด้านนิ้ววัดขออภัย ก็ก็ก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะไม่ว่ากัน พื้นที่จริงมีอยู่ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบแปดกว่ากว่า อืมพื้นที่ที่วางเท้ามีอยู่ยี่สิบแปดกว่ากว่าผมจะใส่ได้ไหมเนี่ยลองเลยดีกว่านะ รองเท้าสวย อ่ะเราบีบก่อนนิดนึง เขาไม่คว้านแล้วแต่น้ำหนักน้อยลงเพราะอะไร เขาคว้านยาวเลย คว้านตั้งแต่บอล ยาวไปอย่างนี้เลยเพื่อเอาน้ำหนักออก เจ้านี่ตุ้มตุ้ยสุดแต่สบายสุดเป็นรองเท้า long run ที่ดีมาก ส่วนอันนี้เป็นรองเท้าที่เรียกว่าดุดันมากมันมากนะบางคนก็ใส่ได้บางคนก็ใส่ไม่ได้ อันนี้ไม่มีปีกออกมาข้างๆละรุ่นเดิมมีปีกมาข้างๆมีปีกตรงนี้ด้วย รุ่นนี้ มีไหมหายหมด นะ รุ่นหนึ่งมีเช่นกัน น้ำหนักที่หายไปก็คือปีกเอาโฟมมารองรับแทนเต็มเอียดแบบนี้นะครับ ยาง กลายเป็นยางแบบจีนแล้วนะไม่ใช่ยางโฮก้าแล้วนะอันนี้คือยางโฮก้าใช่ไหม นี่คือยางจีนละ ยาง ซี พี ยู อาร์ พี ยู อะไรก็แล้วแต่ อืม งอ แผ่นคาร์บอนด้านลายสวยเขียนโฮก้า จริงๆมันมีสองสีนะอีกสีหนึ่งสวยแต่หาไม่ได้หาสายไม่ได้ เรามาวัดความสูงกัน ความสูงจริงอยู่ที่ ตึง เลขที่ออกสี่สิบสี่ สี่สิบสี่โปรดฟังอีกครั้ง ทำไมแล้วทำไมทีนี้มันจะแข่งได้ยังไง บริเวณสูงจริงสูงวัด ไม่ใช่สูงจริง สี่สิบเอ็ด นะในไซส์ผมสี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นไซส์เก้ามันจะพอดี ความสูง สามสิบ เจ็ด ดอกเจ็ด งอ โห เอ่อด้านหน้าสปริงค่อนข้างน้อยนะปลายแผ่นโอ้โห แข็งอะ ไอ้นี่ว่าแข็งแล้วนะ ยังมีสปริงกว่าเนี่ย หรือว่ามันนวดแล้วก็อาจจะเป็นได้อย่างคู่นี้ใช้บ่อย หวดมัน แต่ผมเคยเอาไปวิ่งช้าเพจเจ็ดกับเพื่อนสิบสี่กิโลดันวิ่งได้เออ ก็แปลกดี นะบางคนก็วิ่งไม่ได้ส่วนผมวิ่งได้ไม่ปวดข้อเท้าไม่อะไรเลย เทียบกับรองเท้าลูกชังของผมแล้วปวดข้อเท้ากว่าเยอะ อ่ะ drop เจ็ด เฮ้ยอะไรดูดีไปหมด อืม insole หนา ฟองน้ำเขาเหนียวนะดู เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เหมือน คือฟองน้ำก็ยังเหมือนโฟมยังเหมือนกับ Rocket สองอยู่นะไม่เหมือน Rocket สามเท่าไหร่โฟมมัน ถ้า Rocket สามมันจะอารมณ์ประมาณ คล้ายไหมมันก็คล้ายนะ อืมคล้าย Rocket สามอยู่ แต่รู้สึกว่ามัน แน่น ไม่นุ่มกว่า ยุบยากกว่าด้วยจริงๆพื้นล่างมันคล้ายกันเหมือนกันเทียบกับ Rocket เห็นไหมผ่าเยอะๆแต่เยอะไม่เท่าผ่าแคบกว่าแต่ยาวกว่า เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า ลองไซส์ก่อนเลยเพราะว่า เอ่อ Cielo สองเนี่ยหลายคน ต้องเพิ่มไซส์ผมไม่เพิ่ม ใส่สบายขึ้น สบายกว่า Cielo สอง ใส่สบายกว่า สองจุดศูนย์ ปึ๊บ ใส่ง่ายด้วย ผ้ามันผมว่ามันยืดหยุ่นกว่านิดนึง <laughs> โอ้โห คุณเอ้ย นุ่ม นะ นุ่มกว่า สอง ยืนเฉยๆคุณจะหาความมั่นคงแทบไม่เจอเพราะว่าสองข้างมันแคบมากและส้นมัน เชิดขึ้นมาก แถมยางด้านหลังเล็กอีกนะ มันไม่ทำให้โฟมทำมันไม่ทำให้โฟมอ่ะ มั่นคงเลย ด้านหน้า โอเคหัวทิ่มหัวตำแบบ Cielo สองเลยนะครับ หัวทิ่มเลยอะ แล้วก็ โฟมนุ่มขึ้นจริงๆ รองเท้าแบบนี้ต้องนวด โหเฮงคือต้องนวดแน่นอนนะ เพื่อให้มันแน่นขึ้นก่อนแต่ถ้าถามว่ายืนแล้วเป็นยังไง ส้นเท้าอะแคบ แคบมาก บริเวณพื้นส้นเท้าอะแคบมากเสร็จแล้ว นะตรงกลางก็คอด แล้ว ตรงกลางผ่าอีกมันเหลือแบบนี้เดี๋ยวบีบให้ดูนะความรู้สึกเวลายืนมันจะแบบ เห็นไหม ยุกยิก ใครที่คิดว่า Cielo สองยุกยิกแล้ว นะแบบนี้แล้ว ไม่ สามยุกยิกกว่าเพราะว่า ตรงกลางเหรอ เดี๋ยวผมขอวัดแป๊บหนึ่ง ตรงกลางเท้ามันคอดกว่า Cielo สองอีก บริเวณด้านล่างนะ ไม่ใช่ใต้เท้า เนี่ย แล้วมันจะเริ่มนิ่มตรงตั้งแต่กลางเท้ามา คือเนื้อมันน้อยมาก อาศัยไว้วานในการยืนได้เฉยๆ แต่เมื่อกี้ถ้าเป็นการกระโดดวิ่ง ผมรู้สึกมันไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่ถ้ายืนเนี่ยชีวิตคุณไม่ดีแน่นอน ยืนเดินเฉยๆเนี่ยชีวิตไม่ค่อยจะดี การร้อยเชือกประหลาดแต่ดีนะไม่เป็นรูใช้เป็นห่วง เมื่อกี้เราให้ดูรองเท้าหรือยัง พอวิ่งแล้วไม่มีปัญหานัก เดี๋ยวผมลองลงส้นนิดนึง แปลกไหมครับ ยืนไม่น่ามั่นใจเลยนะ แต่พอวิ่งแรงกระแทกมันเยอะขึ้นนะแทนที่ว่ามันจะเจอแบบกับความนุ่มในช่วงแรก อาการมันเหมือน Endorphin Elite น่ะคือยืนแล้วรู้สึกโยกเยกไม่มั่นคงย้วยย้วยยุบยุบแต่พอวิ่งแล้วพอมันกดลงไปเต็มที่ปุ๊บโฟมมันปึ้งขึ้นมาแบบนี้นะไม่รู้สึกเมื่อกี้ไม่รู้สึก เออ แปลก ยาง อาร์ พี ยู นะ เมื่อกี้เราให้ดูรองเท้าทั้งคู่หรือยัง น่าจะยัง อืม อืม สวย สวยกว่าที่คิดนะ ในรูปมันสีออกเก่าๆ Hoka ถ่ายรูปไม่สวยเลย อันนี้สวยกว่าตัวจริงสวยกว่าพอสมควรนะ แล้วถ้าเทียบกับสี Mark เอ็กซ์ สาม ที่ผมเคยเห็น ที่เป็นสีออกโทนนี้ ผมว่าอันนี้เด็ดกว่านะ จริงๆอยากได้สีขาวนะ มันเข้ากับคอลเลกชันของเขามากกว่าคือ Cielo สองก็สีนี้นะ Rocket ก็สีดำขาวอะไรเงี้ยแบบเออผมชอบสีขาวก็น่าจะรู้แล้ว แล้วมันใส่ง่ายกว่ารองเท้าสีเขียว โอเค เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันนะ เปิดตัววันที่ สามสิบ วันแรกมนุษย์ตะขาบทำมันหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้